สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน รับพลังงานดีๆนะ วันนี้จะมาทำ random ให้กับทุกคนฟังเช่นเคยค่ะ หัวข้อก็คือ มีใครบางคนรอที่จะเข้ามาหาคุณ เขาจะมาเคลียร์ใจกับคุณ มีใครบางคนนะคะที่รอเขาจะมาหาคุณ เขาจะมาเคลียร์ใจกับคุณค่ะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคน รับพลังงานดีๆค่ะ รับพลังงานบวกนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีเลยจ้า สวัสดีค่ะนะคะ คนที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชีย ยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักกันดูดวงดู random ดู pick a card นะคะ เข้ามาแล้วที่ subscribe กระดิ่งกิ่งกลางให้ love you ค่ะ ขอขอบคุณมากๆจากใจจริงค่ะนะคะ มีคนจะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาอยากมาเคลียร์ใจกับคุณ เขาเป็นใครเนาะใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะ และอย่าเครียดนะคะทุกคน ใช้พลังงานบวกของที่ทุกคนมีจับจ้องมาที่ไพ่นะคะ ที่หมอกำลังสับ แล้วก็ตั้งจิตให้ดี <laughs> ดูว่าเขาคนนั้นน่ะคือใครเนี่ยคะที่รอจังหวะที่จะเข้ามาหาคุณ มีคนรอจังหวะใช่ไหมที่จะเข้ามาหาคุณเนาะแล้วก็เขาอยากที่จะมาเคลียร์ใจกับคุณมีคนรอจังหวะที่จะเข้ามาหาคุณมาดูซิว่าเขาเป็นใครเนาะโอ้โหคนนี้นะ บอกได้เลย The Star เป็นไพ่ที่แบบโดดเด่นมากๆเลย The Star เนี่ยเขาเนี่ยแหม Star เห็นไหมไพ่ใบนี้นะ เป็นไพ่อันทรงพลังมากๆเลยอะมีดวงดาวเด่นล้อมรอบมากเลยในตัวเขาเนี่ยมีเป็นคนที่เหมือนแบบธรรมชาติใช่ไหมธรรมชาติสร้างเขาขึ้นมา <laughs> เออ ขออนุญาตนะ ปิดนิดนึงสองใบเลยละกัน ขยายสองใบเลยนะคะ ปิดตรงนี้ไว้นะ Star ก็คือไพ่ใบเนี้ยมันไพ่ชุดใหญ่ เปรียบเสมือนว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มี star มาก เป็นคนที่มีพลังงาน energy ที่ดีมาก ไม่ drop มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะ และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมี inner และ power เยอะมาก สังคมรอบข้างของเขามีแต่สังคมดีและรวมไปถึงสังคมที่มีแต่ผลประโยชน์ คนที่รอจังหวะที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย เหมือนตัวเขาและคุณน่ะต้องการเคลียร์ใจกัน ความผูกพันหรือความรักที่มีอยู่เนี่ย มันยังไม่ได้ตัดออกไปหรอกค่ะ แต่เพียงแค่มีคนใดคนหนึ่งที่ไม่พูดและอีกคนหนึ่งฟอร์มเยอะ หรืออีโก้เยอะก็แค่นั้นเอง ตัวเขาเนี่ยจะบอกว่ามีอีโก้ไหมก็ใช่ มีฟอร์มไหมก็ใช่ แต่คนที่จะนิ่งก็คือคุณมากกว่า เพราะคุณเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมหรือสิ่งที่เขาทำ แต่ในใจของคุณก็ยังคงเป็นห่วงคนคนนี้มาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่น เป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำโดยที่ไม่ฟังเหตุผลใครเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าชะตาคนนี้หรือคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด่นนะ มีคนที่เห็นไหมมีเหรียญหยิบยื่น มีคนหยิบยื่นมาให้เขาเยอะมากนะคะ เขาชอบธรรมชาติ ชอบต้นไม้ ชอบใบหญ้า ชอบสิ่งที่มันปลูกสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องแอป ไม่ต้องมีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นกำหนดกะเกณฑ์ในชีวิตเขา เขาค่อนข้างที่จะมีความเมตตา ความเมตตา จิตใจมันเหมือนแบบตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะเหมือน active นิดนึง แล้วก็เหมือนตัวเขาพยายามอะค่ะที่จะสร้างหรือปลูกในสิ่งที่เขาเป็นน่ะหรือสร้างขึ้นมาทำงานเยอะค่ะ เงินคือปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิต เวลาเขาแทบจะไม่มีให้ใคร เพราะว่าตัวเขาอะก็จัดสรรเวลาตอนนี้ไม่ค่อยได้นะคะ ดังนั้นระหว่างความรักของคุณกับเขาก็ยังมีใจมันยังมีเหรียญไว้ค่ะ เหรียญที่คุณหยิบยื่นให้หรือความที่คุณเป็นคุณน่ะ คุณไม่ได้คิดอะไรเยอะกับเขาเยอะเนาะ แต่มันก็มีบ้างนะคะพ่อแง่แม่งอนเนาะ คนเราคบกันน่ะ ชอบกันมันก็ต้องมีเวลาให้กันใช่ไหม มีบ้างที่คุณตัวคุณเองก็มี question mark ให้กับตัวเองว่า ตอนนี้ความรักของคุณกับเขา หรือสิ่งที่คุณคบมากับเขา หรือสิ่งที่คุณให้ใจกับเขาเนี่ย มันถึงขั้นไหน มันเป็นยังไง มันเลเวลไหนอะไรยังไง เพราะว่าตัวเขาเองเหมือนตัวเขาอะจับต้นชนปลายจับต้นชนปลายกับสิ่งที่เขาเป็นไม่ค่อยได้นะคะ จับต้นชนปลายกับสิ่งที่เขาเป็นไม่ค่อยได้ เขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาเองอะจริงๆแล้วเขาถูกอบรมเลี้ยงดูมาหรือโตมาในรูปแบบที่เหมือนต้องมีคนช่วยเหลือเขาเยอะเนาะ ฉะนั้นการที่เขาจะรับผิดชอบใครสักคนอะมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขามากๆ ซึ่งเขาโฟกัสแต่งาน ถ้าอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่สูงระดับผู้บริหารหรือ Head CEO หรือเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ย ก็จะติดภาพลักษณ์ตรงที่มีคนบริการหรือมีคนเสิร์ฟ มีคนทำให้เยอะนะคะ เหรียญแห่งความมั่นคงค่ะ และเหรียญแห่งความมั่นคงเนี่ย มันเหมือนแบบเปรียบเสมือนว่าตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะ ดิวเยอะประสานงานทำงานสตาร์มีแต่คนเข้าหาแล้วมีแต่คนอยากได้ผลประโยชน์จากเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาน่ะมันไม่ได้มีความสุขที่ถาวรและมั่นคง และเขาก็เป็นคนที่แยกความรู้สึกกับความต้องการออกยากมาก เขาจะเหมือนอุทิศเรื่องงานอย่างเงี้ยให้กับคนอื่นค่อนข้างเยอะมาก และส่วนความรักกับคุณกับเขามันไปเรื่อยๆเหมือนเส้นขนานกันหรือเป็นกราฟแบบที่มันตรงมากอะมันยังไม่พุ่งหรือไม่ได้ไปทิศทางไหนเลยอะค่ะ นะคะ ฉะนั้นดังนั้นมันเลยทำให้ความรักของคุณกับเขาเรียบง่ายมาก ไม่ได้หวือหวา หรือแม้กระทั่งความชัดเจนของความรักระหว่างคุณกับเขายังไม่ได้บังเกิดหรือยังไม่ได้เปิดเผยให้ คนใกล้ชิดหรือคนใกล้ตัวได้รับรู้ ถึงความในใจถึงปัญหาที่มีหรือทุกสิ่งที่มันเป็น นะคะ ความรู้สึกหรือความในใจของทั้งตัวคุณและเขาอะมันมีหลายๆ section มันมีหลายๆอย่างที่มันเป็นนะคะ แล้วเนี่ย Strength เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่อดทนมากๆที่ช่วงระยะที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่อดทนเฝ้ารอคอย ที่จะอยู่กับเขาหรือที่จะดีลกับเขาหรือที่จะทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเป็น Strength ใช่ไหมเป็น ตัวคุณอะ เป็น Strength ตัวเขาเป็นราชสีห์ที่ยอม Strength ที่เป็นคนที่เก่งและอดทนมาก คุณสามารถทำให้เขา จังหวะเนี้ย หรือตอนเนี้ย คนเนี้ยเขาอยากที่จะกลับเข้ามาทักทายคุณหรืออยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณเอง นะคะ คนขี้ดื้อคนเอาแต่ใจคนเนี้ยแล้วคนขี้ งี่เง่าเนี่ยนะคะ เป็นทุกอย่างอะแล้วคุณก็เป็นทุกอย่างในชีวิตเขา เขาอยากกลับเข้ามาหาคุณ นะคะ ความดีของคุณเยอะมากจริงๆ ความที่เขาไม่เคยที่จะฟังหรือสิ่งที่เขาเป็นน่ะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความสุขนะ ในช่วงจังหวะที่เขาอยู่เขาก็ไม่ได้มีความสุข ดีไม่ดีเนี่ยค่ะ คุณกับเขา จะเป็นรักเก่าของคุณก็ได้นะคะ หรือคนเก่าของคุณที่คุณยังไม่ได้ตัดจบความสัมพันธ์ 100% ยังคาราคาซังน่ะ คนนี้อยากกลับมาเข้ามาเคลียร์ ในความรู้สึกของคุณและเขา เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะมันเหมือนยังมีสิ่งที่ค้างคาใจยังไม่ได้พูดยังไม่ได้เคลียร์กับคุณ และตัวเขาก็ยังความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ ไปในทิศทางที่มันลบอ่ะ มันเป็นพลังงานภาพรวมของพลังงานบวกของคนสองคนที่มีใจรักหรือใจผูกพันกันทั้งสองคนมากกว่า ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนสองคนที่มีใจรักใจผูกพันหรือมีอะไรที่มันดีลกันคล้ายๆกันนะมันก็มักจะเจอปัญหาหรือจอย ในสิ่งที่มัน บางทีมันก็ต้อง ร่วมสร้างกันไปหรือร่วมปลูกสร้างกัน ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างมากๆนะคะ ที่จะ คอย support กันอยู่ นะคะ คอยที่จะหยิบยื่นให้กัน คอยที่จะ เหมือนมีใจที่มันประสานงานกัน เยอะมากๆ ระหว่างตัวคุณกับตัวเขา ระหว่างตัวเขากับตัวคุณเนี่ย คุณกับเขาน่ะไม่เคยที่จะตัดจบความสัมพันธ์กันได้ โดยเฉพาะคุณก็ไม่เคยที่จะหายเป็นห่วงเขาได้ แต่คุณก็จะไม่แสดงตัวตนหรือไม่พูดอะไรใดๆทั้งสิ้น ปล่อย <laughs> ไม่เป็นไร ปล่อยให้เขาเหมือนแบบ ทำอยากทำอะไรทำเลยนะ อยากทำอะไรทำให้สุดไปเลย ถ้าสุดแล้วก็ยังจะมีคุณน่ะอยู่คอยเคียงข้างเขาอยู่ตรงนี้ นี่คือตัวคุณค่ะ นะคะ วันนี้เป็นวันที่เขาตื่นรู้ตื่นเห็นกับทางด้านเรื่องความรักมากๆ เขาอยากกลับเข้ามาหาคุณเนาะ เพื่อที่จะมีเคลียร์ใจกับคุณเนี่ย เขาเหมือนรู้สึกว่าเขารู้สึกผิด นะคะ ความเป็นอีโก้ คนที่มีกำแพงไม่ได้ช่วยอะไร นะคะ เขาทำให้คุณอดทนกับเขามากๆ แล้วจริงๆคุณก็เป็นคนที่อดทนกับเขาอยู่แล้วแหละ คุณ เป็นคนที่อดทน เป็นคนที่เจอปัญหาอะไรมาเยอะ คุณก็เลยรู้สึกว่าปัญหาแค่นี้มันเป็นผุยผงกับคุณมากๆ คุณ เจอความเป็น The Moon มาแล้วอะเนาะ ความหม่นหมองหัวใจ ความเศร้า ความทุกข์เกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรัก คนรอบข้างเพื่อนฝูง และกัลยาณมิตร นะคะ คุณเจอแบบนี้มาแล้ว คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ เร่งรีบอะไรกับหัวใจคุณมาก หรือไม่ได้ต้องการอะไรกับสิ่งที่เป็นมาก คุณแค่เพียงเพราะว่าตัวคุณเองก็มันมีความพยายามหรือ มันมีสิ่งที่มันกำลังที่จะ active หรือดีตัวเองไป อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามนะปัจจุบันเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนแบบ ตัวคุณก็ พยายามอะค่ะ พยายามที่จะปลูกสร้าง จิตใต้สำนึกของตัวเองหรือความรู้สึกของตัวเองเนี่ยดีขึ้นไป นะคะ หรือทำให้ สิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ยมีความรู้สึกที่มันดีมากๆ ไม่มีสิ่งไหนหรือวันไหนหรือตอนไหนที่ตัวคุณอาจจะไม่คิดถึงหรือจะไม่เป็นห่วงเขาหรอก แต่แค่ไม่แสดงความเป็นตัวตน ก่อนหน้านี้คุณก็อยู่ในพื้นที่เขาถามว่าเสียใจไหมล่ะ ที่คุณนิ่งหรือคุณเฉยกับเขาแบบนั้นคุณก็เสียใจแหละ แต่คุณก็ต้องเลือกระหว่าง ความสุขของคุณที่แท้จริงเลย คุณไม่อยากวิ่งตาม ความรักแบบนี้อีกแล้วอะคุณอยากที่จะใช้สติหรือปัญญาของคุณอะในการที่คิดและไตร่ตรองความรักที่มันเกิด คุณไม่อยากที่จะเจอปัญหาที่มันปลอมเข้ามาหรือเป็นปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ตัวคุณแย่มากๆ ที่ผ่านมามันมีความรู้สึกแย่กับในความรักครั้งนี้ เป็นความรู้สึกที่มันไม่ค่อยดีนะกับในความรักครั้งนี้ และความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่มันเป็นเหมือนแบบ มัน คุณให้ใจไปเยอะมาก แล้วคุณก็ได้รับกลับมา มันแค่ครึ่งเดียวหรือแทบจะไม่ได้ คุณก็เลยรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรเนาะ ในเมื่อเราให้เขาไปแล้วเขาก็ยังไม่ได้เห็นคุณค่า แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำมาตลอด หรือสิ่งที่คุณปลูกสร้างมาตลอด หรือให้ใจมันกำลัง judgment judgment ก็คือเรื่องราวเก่าๆ ความดีของคุณมันผุดในใจเขา ความดีของคุณมันช่วยทำให้เขาตาสว่างมากขึ้นกับสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตรงนี้ บางอย่างที่เขาเป็นนะเขาไม่รู้ตัวนะคะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ แต่วันนี้มีบางสิ่งบางอย่างได้จุดประกายในสิ่งที่เขาเป็นหรือการกระทำที่เขาเป็น บางสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาเป็น เขากำลังได้รับบทเรียนอันแสนพิเศษจากจักรวาล เขาได้รับสิ่งที่มันเป็นอะไรที่พิเศษกับตัวเขามาก เขาได้รับสิ่งที่มันล้ำค่ากับชีวิตเขามากๆ ตัวเขากำลังประสบพบเจอกับสิ่งที่เขาก็ไม่เคยจะเจออะไรแบบนี้ แต่วันนี้เขาได้เจอ เขาได้รู้สึกว่ามันช่างมีมูลค่าที่พิเศษมากๆ เขาคิดถึงคุณตลอดเลยนะคะ เขาคิดถึงการกระทำสิ่งที่คุณเคยพูดไว้ มันได้เกิดกับเขาณตอนนี้ สิ่งที่คุณเคยเตือนเขาไว้ มันได้เกิดแล้ว เพราะเขาเป็นคนที่มั่นใจอีโก้ และก็มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะและสูงมากนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง และมีความเป็นอีโก้ค่อนข้างเยอะมาก ก็นั่นแหละค่ะ อะไรที่มันรู้ว่าอะไรที่มันเกิดอะไรที่มันเป็นจุดใต้กำเนิดในสิ่งที่มันเป็นน่ะ เขารู้ทันทีว่าตัวเขาอะมันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ อยากจะขอโทษ อยากจะเหมือนแบบกลับเข้ามาเพื่อที่จะฮีลจะเยียวยาหัวใจของคุณ เขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอะมันไม่สามารถชดเชยได้นะ เป็นแก้วแหวนเงินทองหรืออะไรก็ตาม มันต้องชดเชยด้วยเวลา เขาทำให้คุณร้องไห้เสียใจ และคุณก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้เก่งมาก โดมูนติดกับผู้หญิงอยู่เหนือราชสีห์จะต้องมีน้ำตากับความรักครั้งนี้นะคะ คุณเก็บความรู้สึกแบบนี้มาตลอดนะคะ คุณไม่เคยที่จะเหมือนแบบอยากให้เขาเจอในสิ่งที่มันไม่ดี เพราะว่าคุณอยากให้เขามีสิ่งที่เชิดหน้าชูตาและสิ่งที่ดีเหมือนคนอื่นเขา เพราะเขามีปมด้อยเนาะ เขาอยากที่จะดีตัวเองจนหลงลืมความรู้สึกที่มันแท้จริงหรือสิ่งที่คุณให้มาตลอดและสิ่งที่คุณอยู่เคียงข้างเขา วันนี้เป็นวันที่ตื่นรู้ค่ะนะคะ คุณกับเขาไม่ได้คุยกันหรือไม่ได้เคลียร์ใจกันเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีใครนะ เพราะเขาโฟกัสแต่งาน เขาเหมือนคนบ้างาน นักบ้างานคนหนึ่งตัวยงเลย ที่เวลาเขาทำงานเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งเลย เขาจะหลงลืมว่าเขาจะต้องทำอะไร สุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะคนคนเนี้ยนะคะ ภูมิแพ้ ไขมันความดันหรือโรคประจำตัวที่เขามีเขาก็เป็น แต่เขาก็ต้องเหมือนสิ่งนี้แหละค่ะ เป็นสิ่งที่คุณห่วงมากๆ แรนดอมนี้นะคะ มันเป็นแรนดอมที่คนคนนี้อยากที่จะเข้ามาเนี่ย เขาแค่รอจังหวะ เพราะว่าเขารอจังหวะที่จะเข้ามาพูดคุยหรือจะเข้ามาขอโทษคุณ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ แต่ก็เชื่อว่าเขาก็เชื่อว่าแบบคุณก็ไม่ได้ใจแข็งขนาดนั้น แต่คุณแค่เข็ดขยาดแล้วก็เหนื่อย ไม่รู้ว่าเขาจะมาจริงหรือมาหลอกหรือมาเล่น แต่แรนดอมนี่มันแสดงถึงความรู้สึกของเขาที่เขาอยากจะมาเคลียร์จริงๆ อยากที่จะมาขอโทษ อะไรที่เขาทำไม่ดีกับคุณเขาก็อยากที่จะพูดความในใจหรือบอกให้คุณได้รับรู้ให้คุณได้รับทราบว่าคุณต้องการหรือว่าอะไร เขาพร้อมนะที่จะปรับตัว หรือปรับสิ่งที่เขาควรที่จะเป็นอยู่ตรงเนี้ยไปอะไรที่เขาทำไม่ดีที่ผ่านมานะเขาขอโทษ ตอนนี้เขานิ่งสงบเหมือนพายุที่มันมาถาโถมเขาตอนช่วงระยะเวลาที่มันไม่อยู่กับคุณเนี่ยเขาได้คิดเยอะมากๆธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกรค่ะนะคะ มีคนธาตุดินอยู่ตรงนี้นะ ก็ตอนนี้เขาก็จะหนักแน่นนะหนักแน่นพร้อมที่จะปรับปรุงตัวแก้ไขในสิ่งที่เป็นในสิ่งที่เป็นแล้วก็ควรที่จะทำอะไรกับชีวิตต่อไป เพราะเขารู้ทันทีว่าบางสิ่งบางอย่างบางมุม มันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยถ้าทั้งตัวคุณและตัวเขาไม่ปรับกัน ตัวเขาว่ามันต้องเป็นคนที่ปรับเยอะมากนะคะ ปรับเยอะมาก เพราะว่าเริ่มต้นจุดกำเนิดของสิ่งที่มันมีความเครียดก็ตัวเขาเองนั่นแหละค่ะ อยากที่จะมาเคลียร์เนาะ แล้วก็หวังว่าอยากให้คุณน่ะยกโทษให้เขา ตอนนี้เขานิ่งได้แล้ว เขาเรียนรู้แล้วว่า โอ้ ขอโทษนะในสิ่งที่เขาเหมือนแบบไม่ฟัง ไม่รู้อีโนอีเน่เลย ทำไปโดยพลการหรือทำไปโดยที่เขาไม่ได้รู้ตัวว่าเขาควรที่จะปรับยังไง แต่วันเนี้ย ตอนเนี้ยไอ้สิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ย เขารู้เลยทันทีว่าเขาต้องทำ เขาต้องโอเค หรือเขาต้องดีกับคุณมากๆ เพราะว่าคุณคือคนที่ช่วยเหลือเขามาตลอดและอยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขาล้มหรือในวันที่เขาท้อ ถ้าวันนี้เขายังเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือยังเป็นคนที่ปล่อยมือคุณเนี่ย แสดงว่าเขาเป็นคนที่แย่มากๆเลยนะคะ ในความรู้สึกของเขา ในความรู้สึกของคุณยังมีกันและกันนะคะ แล้วก็มีปัญหาที่แบกกันไว้ บางคนมีหนี้สินร่วมกันนะคะ คู่รักคู่สามีภรรยากัน ตัดจบกันไม่ได้หรอก แต่ ก็มีคนใดคนหนึ่งที่เลือกที่จะเงียบมากกว่าเพื่อที่อะไรรักษาเขาไว้ เพราะคุณรู้ ถ้าคุณไม่รักษาเขาไว้ทุกอย่างมันก็พังมันก็จบ เพราะคนอย่างเขาก็จะอยู่กับคนยากมากๆ อีโก้ ปากแซบเอาแต่ใจธาตุไฟใจร้อนธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกร บางครั้งก็ทำอะไรโดยที่หุนหันพลันแล่น แน่นอนค่ะไอ้สิ่งที่เขาจะทำหรือโปรเจกต์ที่เขาจะทำเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเขาเอง ในอนาคต มีหลายสิ่งหลายอย่าง หรือมีหลายมุมที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาในอนาคต รู้ทันทีเลยว่าคนคนนี้ถ้าคุณไม่รักษาไว้เขาจะเจออะไรข้างหน้าบ้าง คุณมีความเมตตา มีความเมตตา มีความปราณี มีความที่คุณไม่เคยที่จะพูดให้คนอื่นได้รับรู้หรือได้รับฟัง เก็บได้ก็เก็บ ปล่อยได้ก็ปล่อยวางได้ก็วาง เพราะว่าไอ้ไม่อยากที่จะไปทำอะไรเยอะ เพราะว่าตัวเขาตัวคุณก็ยังมีความทรงจำดีๆกับเขาใช่ไหมแล้วตัวเขาเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณทำมาตลอดระยะเวลาที่คุณไม่ได้อยู่กับเขาเนี่ยมันได้ผลนะ ความนิ่งของคุณ ความมีน้ำใจของคุณไลฟ์สไตล์ของคุณหรือสิ่งที่มันเป็นเนี่ย คุณรู้ไหมว่ามันทำให้เขาคิดได้ในหลาย ๆ มุมมอง มันทำให้เขารู้ว่าเขาควรที่จะทำอะไร หรือตัวเขาเนี่ยไม่ควรที่จะทำอะไร บางสิ่งบางอย่าง บางมุม บางตอนหรือสิ่งต่างๆที่มันเป็น มันทำให้เขารู้ว่า จริง ๆ แล้วความรักมันอยู่ไม่ไกลหรอกนะ ความรักมันก็อยู่แค่นี้เอง ความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามมาก ความรักมันเป็นสิ่งที่มีมูลค่าทางจิตใจมากๆ ถ้าไม่ปรับก็จะไม่มีคนอยู่กับเขาได้ ฉะนั้นเขาพร้อมที่จะปรับแล้วค่ะ เขาพร้อมที่จะปรับ เขาพร้อมที่จะเข้ามาทดสอบหัวใจ ในสิ่งที่มันเป็นแบบนี้นะคะ เขารู้ว่าคุณน่ะเหนื่อยกับเขามาก มีน้ำตากับเขาเยอะ เหนื่อยกับเขามาก แต่คุณก็ยังอยู่กับเขา อยู่เคียงข้างกับเขา ไม่ไปไหนจากเขาเลย เขารู้สึก มันรู้สึกแบบ มันพูดอะไรไม่ได้อะมันบอกอะไรไม่ได้จริง ๆ ถึงความรักครั้งนี้หรือความดีของคุณครั้งเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเหมือนแบบสร้างมูลค่าทางใจหรือทำยังไงก็ได้ที่จะรักษาความรักครั้งนี้ไว้ให้ดีขึ้น เขาไม่อยากที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันแย่ลงไป น้ำตาของเขาเกิดขึ้นค่ะ เชื่อไหมว่าคนคนนี้ที่จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจแค่รอจังหวะเขามีน้ำตา เขาขอโทษตัวเองอยู่ทุกวัน และเขาขอโทษที่เหมือนแบบเขาทำให้ตัวเขาเองเหนื่อยมากๆ แล้วก็เขาก็ให้คนอื่นมากกว่าความรักที่มีอยู่ตรงนี้ เขาไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าความรักที่มันดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเขาจริงๆ ในวันที่คุณนิ่งและวันที่คุณเดินออกมาจากชีวิตเขา วันนี้มันเป็นวันที่เหมือนตัวเขาเองต้องการความเขาคนเข้าใจจริงๆมากๆ แล้วก็คนที่จะเข้ามา support ในใจเขา เขาไม่ได้ต้องการใครเยอะแยะมากมาย เพราะตัวเขาเองต้องการเพียงแค่คุณเพียงแค่คนเดียวเขาอยากจะเคลียร์ใจ อยากจะขอโทษ อยากที่จะเจรจากับคุณให้เข้าใจ อยากให้รู้ว่าในใจเขาก็ยังมีคุณนะ ไม่ได้มีใคร ยังคงที่จะรักแล้วก็ยังคงที่อยากจะให้คุณศรัทธาในความรักที่เขามีจริงๆนะคะ ยังคงเป็นคนดีคนเดิมของคุณเช่นเคย ไม่เคยคิดเป็นอื่นค่ะ เพราะว่าเขาคิดเป็นอื่นไม่ได้ ใจเขามันมีแต่คุณอะมันเป็นอื่นไม่ได้จริงๆนะคะเขาอาจจะดื้อไปบ้าง หรืออาจจะทำให้คุณเสียใจไปบ้างก็ต้องขอโทษ ทุกความทรงจำหรือทุกสิ่งที่มันอยู่ในใจเขาอะมันก็ยังมีคุณอยู่เสมอ แต่เพียงเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นอีโก้เอาแต่ใจมีกำแพงหนาแล้วเป็นคนหัวดื้อหัวรั้น คนขนาดคุณเป็นคนที่เก่งแกร่งอยู่แล้ว คุณยังอดทนกับเขาไม่ได้เลยนะคะ บางทีก็เป็นสองบุคลิก แต่คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในสายตาเขามากๆนะ เขารู้ว่าคุณมีเสน่ห์มาก คุณเสียความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าการที่คุณได้มาอยู่กับเขาอ่ะ คุณก็แทบที่จะไม่ได้เจอใครใช่ไหม คุณเป็นคนที่เขารู้ว่าถ้าคุณเจอคนหรือใครเจอคุณเนี่ย เขาก็จะชอบคุณเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่ไม่ได้ที่จะอยากที่จะได้ อยากที่จะอะไรกับใครหรอกนะคะ ในวันนี้เป็นวันดีมากๆ เป็นวันที่เหมือนมีอะไรที่จุดประกาย จุดประกายความคิด จุดประกายความรู้สึก หรือจุดประกายความสำคัญในตัวเองค่อนข้างเยอะมาก พลังงาน energy หรือสิ่งที่มันเป็นณปัจจุบันเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นแหละ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่มันพร้อม มันมีความเพียบพร้อมของคนสองคนที่จะเดินทาง หรือมีมุมที่มันเป็นมุมพลังงานที่มันดีเข้าหากันนะคะ เขาขอเวลา และเขารอจังหวะที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ เพื่อที่จะมาเคลียร์ใจ เพื่อที่จะมาพูดในสิ่งที่เขาทำหรือขอโทษจริงๆนะคะ เขาจะชดเชยในสิ่งที่เขาทำกับคุณไว้ และเขาจะเป็นคนดี และจะเป็นคนเชื่อฟังคุณ ความรักของเขามันยังมีให้คุณค่ะนะคะ มันเป็นพลังงานภาพรวมเนาะเนี่ย อบอุ่นเหมือนบ้านจังเลยคุณนะ Wheel of Fortune ยังไงก็อยากจะเข้ามาค่ะ อยากที่จะมาเคลียร์ใจ อยากที่จะมาพูดกับคุณเจรจาให้เข้าใจได้เรียนรู้ไปด้วยกัน อยากให้คุณยกโทษค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ ดีไม่ดีจะมาเซอร์ไพรส์ด้วย <laughs> อาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณเร็วๆนี้ด้วยนะ เป็นพลังงานภาพรวมของคุณและเขาค่ะ เขารอจังหวะมาหาคุณ เขาอยากเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ ในเร็วๆนี้เขาจะมาหาคุณ วันนี้เป็นพลังงานที่คนอ่านก็รู้สึกดีเนาะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย รับพลังงานดีๆนะคะ ยิ้มนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ love you ค่ะ